หมดทุกคนบัดเอาไป
อันนี้เป็นพิธีแรก
ก็สิบ่ได้ ซอยกันมันสิบ่แม่นเนาะครับมันสิบ่แล้ว
ที่รดน้ำมนต์เสาหลักบ้านครับ พระอาจารย์จะพาทำ
ครับน้ำมนต์ก็ให้เอาผู้ใดบ่ได้ พ่อใหญ่ถ้ายกบาท เจ้าเอารถซาเล้งเจ้ามาบ่ เอามาใส่หินได้นะครับซาเล้งแล้วมันสิได้ไปน้ำคนคน ครับผู้ใดมีมีดก็เอามีดไปนำเนาะครับบางหมองมันก็ได้ไปตัดไม้งามค่ำ
มาก่อนนี่ บ่ได้ไข่ตัวเขาเชื่อ เชื่อเราเอกบ่กล้ายืมเงินตั้งแต่2โมงจนบ่าย 3 แล้ว
นายรุ่นมีหมู่ว่าล่ะนายรุ่นผู้สิไปดึกซอย หินแม้ว่าท่านมีผู้เอาไปได้หินน่ะนะ
จะเริ่มอีกพิธีหนึ่งก็คือหลังจากทำพิธีทางสงฆ์เสร็จ ฉันอาหารเสร็จ ก็จะเป็นอีกพิธีหนึ่งที่ คิดว่าคนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นประเพณีบุญเบิกบ้านครับดูว่าท่านจะพาทำอะไรต่อไป เพราะตอนเป็นเด็กผมก็เหมือนคล้ายๆคาว่าผมเห็น
ไหวว่าไม่ใช่ศูนย์ มันไปยังไงไปจมซอยไว้ศูนย์โอ้แห้งนี่หรอเว้ย เอายกใส่รถพ่อใหญ่สารวัตรรถ มันจะสิว่านง่ายขนาดใส่รถใหญ่ไปมันก็สิว่านยากนะครับเอาใส่รถซาเล้งรถสามล้อนี่ล่ะ ไปจมซอยกัน
สำหรับด้ายที่เห็นครึ่งๆอยู่นี้จะมาปลูกพ่วง <laughs> ส่วน ที่ดึกถามบอกรุ่น
อัน
สวน
มีผู้ไปรับไปว่าวิ่งนี่อยู่เด้ นี่วิ่งไง บักจง
คือใส่วิ่งครับ
เพิ่นบ่ให้ตกขึ้นครับ
โอ้บอกโอ้โห ขวางข้อสายสิญจน์
ตกแน่เป็นบางโอกาส
ก็คือถือเคล็ดไม่ให้ตกพื้น วิ่งอะวิ่งอีกครั้ง อ๋อ จะขว้างข้ามหลังคาไปไม่ให้ตกพื้นก็คือเสี่ยงทายไปด้วยในตัว แล้วก็
ให้คอยไปห้ามทางไหนอ่ะรุ่น
นี่ฟาดคุณเลยเลาะเสา พูดน่ะ เลาะเต้นนั่นละเลาะอัน
เขาจะขว้างอันนี้ไปไม่ให้ตกพื้น
ห่มมันละ
ก็คือการตก สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่โรงเรียน <laughs> ตกรับไม่ทัน คือรับไม่ทันครับ ก็คือจะดึงได้เนี่ย รอบหมู่บ้าน ที่ถือหิ้วเนี่ย ก็เตรียมพิธีการเดินรอบหมู่บ้าน อันนี้ที่เห็นขนไปก็จะไปทิ้ง ที่เห็นเอาไปนี่ก็คือหินครับ หินเนี่ยเอาไปเพื่อหว่านแบบนี้ ไล่ ตามหลังคาบ้าน ก็เป็นอีกประเพณีหนึ่งที่ทางภาคอื่นไม่รู้มีหรือไม่มี แต่ทางอีสานเขามีครับ เป็นประเพณีบุญเบิกบ้าน เสร็จแล้วเขาก็จะดึงด้ายสายสิญจน์เนี่ยไปตามบ้าน เนี่ยหินที่เห็นบานขึ้นหลังคา เดี๋ยวผมจะตามไปสักระยะหนึ่งก็คงจะไม่จบรอบหมู่บ้านก็คงใช้เวลานาน ดอกยี่โถ เมื่อมีกับมาตัว วันนี้แหละ เมื่อนี้ละ เอามาปล่อยพินก่อนค่อยกลับ เอามาปล่อยมึงก่อนค่อยกลับ <laughs> กระทงเพิ่นเอาไปทิ่มใส่ลัด
ไปมองไว้น้ำบ่มีละ ไปพุ่นแล้วเนาะ
บ่
ต้องได้งานในกับพวก ก็ต้องไปออก
<laughs> ประเพณีความเชื่อครับ ใช้หินปลุกเสกมาหว่านตามหลังคาบ้านไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากบ้าน ก็น่าจะประมาณนั้น <laughs> ก็ถ้าจะตามทั่วหมู่บ้านก็คงใช้เวลาสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จครับ ผมก็คงจะไม่ตาม
ต้องเลี้ยวเข้าไปดอกขึ้นมามันยาก
อยู่กูบ้านเพียง
ผมก็คงจะตามแค่ถึงตรงทำพิธีตรงนี้ก็จะหยุด
เพิ่นแล้ว ไม่ว่าเอาขมูมายิ่งคือว่าเห็นเพิ่นนะ
เป็นจุดแรก เขาจะทิ้งกระทงไว้สี่มุมบ้าน ไม่แน่ใจสี่ทิศสี่มุม ก็จะเป็นพิธีที่
มันเป็นตะมีบ่นั่งเสีย ค่ะพวกกระตุก ไอ้สิ มาเป็นโลก มาเป็นร้อย บ่เลยเบิดบ้านเบิดเมี่ยงเบิดตำบลเบิดอำเภอ แล้วเบิ่ง แม่เจียวฮอดที่เหลียงเด้อมันมาพร้อมกัน
เอาอัน นี้รักบ้านมาเฮ็ดไว้ไหมบ่ เอาคือเพิ่นคือมาเฮ็ดไว้นี่ ง่ายไหมบ่ อ๋อ
ตรงนี้บ่ได้ลงบ่วานได้ลงแล้วเอาเขามา จะเทียบ
อันนี้รักบ้านใหม่วะติ โอ้ เอาผมเพิ่งรู้คือกันเด้นี่ก็ได้ <laughs> อ่อน เอาพวกนั้นเฮ็ดยังไง
คือหลังคา
ออกจากนี้ไปไสต่อบัด
ไปฟังเรียนไป
ไปเรื่อย
มี
อ้อมบ้านพุ่นแล้ว
อีกหลักหนึ่งบ่
ๆอ้อมบ้านได้ไหม
โอ้เพิ่นสิย่างอ้อมบ้านเลยบ่
นี่ดอกไม้
ใจไปไปทางนี้
อ๋อ
ไปลักนี่แล้วก็ไปพูดทางไปบ้านแล้วก็ไปทางเฮียนหน้าเสาละตี หน้าเสาละตีแล้วก็บ้านเฮียนได้รอบอ้อมหมดนี่ล่ะ
อ๋อ สรุปแล้วไปทำพิธีรอบหมู่บ้าน ผมนึกว่าไปทีละหลังทีละหลัง เนี่ย จะเดินอ้อมหมู่บ้านไปเลย เสร็จจากจุดนี้ คือทำรอบหมู่บ้าน แต่ถ้าใช้เวลาก็คงนานผมจะ
เพิ่นสิย่างไปที่ละ เพิ่นบ่ไปลัดทงนะ
ก็จะดึงได้รอบหมู่บ้าน ก็คือเป็นพิธีมงคลประจำหมู่บ้านเสริมสิริมงคลไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้านตามความเชื่อ
ไปแม่ไปน้ำกันเด้อ
แต่ถ้าคงจะรอบหมู่บ้าน <laughs> ผมก็คงจะใช้เวลานาน ผมอาจจะหยุดที่ไว้พิธีที่ จุดนี้ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นพิธีจุดแรก ที่จะรอบหมู่บ้าน ก็คงจะไม่ตามแล้ว
ปล่อยโรงเรียนปล่อยทางนี้บ่มีทางไปค่าให้หน้า
ก็คงจะ หยุด ไว้เพียงแค่นี้ประเพณีบุญเบิกบ้านนี่คือจุดแรก
โอ้เกียรติไว้ไหมครับ
<laughs>
ไปข้างนอกบ้านอย่างเดียวว่าซั่นเพราะว่ากระทงทั้งหลายแหละ ทางโรงเรียนกับทางที่ใต้
ก็ จะไปอีกจุดหนึ่งสำหรับพิธี พวกดึงได้นี่ต้องอ้อมหมู่บ้านไปตั้งหากแม่นบ่แม่นบ่ <laughs>
รถคันนี้มันเหมือนน้ำมันกะ บ่ได้เลย ยู่ได้บุญเลย
เจ้าทายุ
อันนี้จะไปทิ้งทางออกหมู่บ้านครับ เพราะว่าเขาจะมีทางไปเพราะอันนี้เอามาส่ง ประเพณีเอามาส่งปู่ย่าตาทวด ที่บ้านที่ล่วงลับไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ประเพณีทำบุญเบิกบ้านเนี่ยก็ตามดูในหลายๆคลิป แต่ประเพณีทางอื่นผมไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ทางบ้านผมเขามี ผมมาชนจังหวะพอดีก็เลยได้ถ่ายทำให้ดู